สวัสดีครับผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ตอนนี้ผมอยู่แถว ตรงนี้สะพานพุทธนะฮะ ฝั่งตรงข้ามปากคลองตลาดนะครับนะ นู่นนะครับวัดอรุณนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาไปกิน ร้านเกาเหลาเนื้อนะฮะ ตรงตลาดพลูนะครับนะ ก็เกาเหลาเนื้ออีกแล้วก็เป็นของโปรดของผมนั่นแหละนะฮะรู้สึกช่วงหลังทำคอนเทนต์เกาเหลาเนื้อเยอะมากนะครับนะก็ข้างหน้าของผมนะครับก็จะมีโบสถ์ซันตาครูซนะครับแล้วก็มีศาลเจ้าจีนอยู่ที่หนึ่งไปทางนี้ได้นะครับนะแต่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะงั้นเดี๋ยวผมแปะเอ่อลิงก์ให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะเนี่ยตามป้ายวัดซันตาครูซสองร้อยเมตรนะครับนะ มัสยิดบางหลวงก็ ไปทางนี้นะครับแต่ต้องข้ามถนนไป แต่วันนี้เราจะไปอีกเส้นทางหนึ่งครับก็เดี๋ยวผมก็จะเลาะเลาะไปนะครับนะ อ่าไปถึงตรงราชภัฏบ้านสมเด็จนะครับแล้วก็ปั่นไปวงเวียนใหญ่แล้วก็ไปทางเลียบรถไฟนะครับนะโอเคเราไปกันดีกว่านะโอเคผมจอดรถไว้ตรงเนี้ยนะ งั้นเราไปกันเลย โอเคครับ ก็ตรงไปนะฮะ ตรงนี้คือวัดประยุรวงศาวาสนะครับนะ ก็จะตรงไปก็ได้นะครับนะ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปได้เหมือนกันแต่ผมจะตรงไปเข้าวัดละกัน เข้าไปกันเลย ที่นี่ก็เป็นพระอารามหลวงที่หนึ่งนะ เรามาออกใต้สะพานพุทธแล้วกัน นะครับตรงนี้ เพราะมาตรงนี้ใกล้กว่านะ โอเค ยก มาทางนี้นะครับนะ เลียบสะพานไปจะไปออกตรงโรงเรียนศึกษานารีนะครับนะ นี่เลาะไปหน่อยนะครับ แล้วเราก็มาเลี้ยวตรง ข้างโรงเรียนศึกษานารีนะครับนะ นี่ กำแพงโรงเรียนศึกษานารี ก็วันนี้มาขี่ใกล้บ้านนะ <laughs> มีคนแนะนำนะครับนะ มีร้านเกาเหลาเนื้ออร่อยนะครับนะ อยู่ตรง ใกล้ๆตลาดพลู เขาบอกว่าอยู่ตรงวัดอินทรารามนะครับนะ นี่คือถนนอรุณอมรินทร์นะฮะ ข้ามเลย แล้วเราก็มาเข้าตรงซอยวัดบุปผารามนะฮะ โอ้ยแถวนี้ทะลุปุโป่งนะครับนะ ผมขี่ผ่านเป็นร้อยๆรอบแล้ว แต่แค่ไม่เคยถ่ายแค่นั้นเองนะฮะ โอเคครับ ตรงนี้คือวัดบุพาราม นะ ตรงไปครับ จริงๆเส้นนี้มันย้อนศรนะครับแต่สำหรับจักรยานไม่ค่อยมีกติกาอะไรเท่าไหร่ แต่เส้นนี้นะครับตอนเช้าๆนะฮะประมาณเจ็ดโมงถึงแปดโมงอย่ามาเชียวนะ เพราะว่ารถเนี่ยเขาจะเอ่อวิ่งเส้นนี้กันเยอะ แล้วถนนมันจะแคบ แต่เลยแปดโมงมาวิ่งได้ถึงเย็นนะครับนะ แล้วจะมาติดอีกทีประมาณ สี่ห้า โมงเย็น นะครับ ผมเคยมาตอนเช้าไงจะไปขึ้นรถไฟที่ วงเวียนใหญ่ โอ้โห รถโคตรติด อ่าโผล่มาถนนอิสรภาพครับ เราไปกลับรถใต้สะพาน นะฮะ อ่ากลับรถตรงนี้ จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับนะ ที่ใดนะครับที่มันมีคลองนะฮะ คือมีคลองตัดผ่านถนนเนี่ยนะครับนะ ที่ตรงนั้นจะมีที่กลับรถนะครับ บางทีผมไปที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะฮะ แล้วจะหาที่กลับรถผมก็หยิบ Google Map มาดูนะครับนะ แล้วเห็นบอกว่าเหมือนเออ ถนนข้ามคลอง ผมรู้เลยตรงนั้นมันจะมี เออที่วนกลับรถ แต่บางทีนะครับนะถ้าเกิด ที่กลับรถเนี่ย มันวนยาวเป็นกิโลก็มี บางทีผมก็ขี้เกียจนะ ผมก็จะหาเป็นสะพานลอยนะครับนะ ทางเลือกอันดับสองนะครับ แต่ส่วนมาก ถ้าตรงไหนมีแบบว่าคลองตัดนะครับ ยังไงก็มีถนนแบบว่า ตัดให้ลอดข้ามอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีนะครับ ตรงนี้ราชภัฏบ้านสมเด็จนะ มหาลัยยังปิดอยู่เลย โควิดรอบสาม นักเรียนนักศึกษาเรียนกันไม่ได้ นะครับ ชุมชนบางไส้ไก่ ตรงนี้นะครับนะ เราจะตรงไปหรือเลี้ยวก็ได้ ถ้าเกิดเลี้ยวขวาตามชุมชนเนี่ย มันจะไป ออกตรงถนนเทิดไทยนะครับนะ ก็นี่ครับ ซอยที่ว่า แต่ถ้าเกิดไปทางเมื่อกี้นะครับนะผมต้อง อ่าวิ่งตรงถนนเทิดไทยนะครับนะ ซึ่งเป็นถนนใหญ่นะครับ วันนี้ผมก็เลย อ่ะ จะพาวิ่งไปตรงทางรถไฟนะครับนะ ทางเลียบทางรถไฟ เส้นวงเวียนใหญ่ตลาดพลู ไปทางนี้เลย นะครับมัสยิดได้บ้านสมเด็จ โทษครับ ข้าวแกงอิสลามตรงนี้อร่อยนะฮะ ร้านนี้ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วมั้ง นะครับนะ ร้านเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวแปะที่ท้ายคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะ อย่างที่บอกก็เคยรีวิวมาหมดแล้วทั้งนั้นนะฮะ ของกินแถวนี้ อ่า เลาะไปนะฮะ อ่าครับ วัดฮิรันยูจีนะครับ วัดยังปิดอ่ะโควิดอ่ะ ผมไม่ขออะไรมากนะครับวันนี้ ผมขอแค่ ไปที่ร้านแล้วร้านเขาเปิดก็พอนะ ขี้เกียจมาวันหลัง แล้ววันนี้เหมือนเดิมนะครับนะผมเอาถ้วยมากินนะฮะ ถ้าเกิดไม่มีที่นั่งกินก็ เราจะไปหาที่กินกัน อ่าโอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะถึงวงเวียนใหญ่แล้ว โอเค วงเวียนใหญ่ ผมข้ามถนนกัน อ่ะ ถ้าข้ามยากก็ข้ามสะพานลอยแม่งเลย เราเลี้ยวมาตรงซอยข้างเซเว่นเลยฮะ จะไปโผล่ตรง สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ อ่า ตอนนี้เขา เช่าพระ ทำสร้อยคอนะ อ่ะโอเคสถานีวงเวียนใหญ่ อ่ารถไฟจะออกพอดี นะครับ รถไฟขบวนนี้ก็ไปมหาชัยนะฮะ รถไฟออกจากรางแล้ว รถเยอะไว้ตรงนี้ สรุปโควิดรอบสามนี่รถไฟไม่ปิดนะ ตอนโควิดที่สมุทรสาครนี่ครับมันปิดเป็นเดือนเลย แล้วรถไฟเมื่อกี้รอบกี่โมงเนี่ย เก้าโมงสี่สิบ ก็น่าจะถึง เอ่อมหาชัยตอนสิบโมงสี่สิบนะฮะ วงเวียนใหญ่มหาชัยคือหนึ่งชั่วโมงนะครับนะ แล้วรถไฟเอ่อที่นี่เขาวิ่งทุกชั่วโมงนะครับ นะไปกลับไปกลับเนี่ย เวลาผมจะไปถ่ายที่มหาชัยเอ่ย พันท้ายนรสิงห์เอ่ยผมก็ขึ้นรถไฟ นะ ย่นระยะทางไปได้สิบยี่สิบกิโลก็ยังดีนะฮะ อย่างมหาชัยเนี่ย นะก็ย่นไปสามสิบกิโล ไม่ต้องไปขี่เอง เส้นทางเลียบทางรถไฟเนี่ย มันจะไปถึงตลาดพลู ก็ยาวเลยหลายกิโลอยู่นะครับนะทางนี้ ซอยวัดอินทารามนี่มัน ซอยไหนวะลืมเหมือนกัน <laughs> ส่วนมากผมขี่ตรงนี้ก็ไปสุดตลาดพลู เดี๋ยวค่อยๆดูทีละแยกแล้วกันนะครับนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันมีตรงนี้ซอยหนึ่ง แล้วซอยข้างหน้าก็ตรงสถานีรถไฟมั้ง โอเค ลองข้ามดูก่อน เออ ใช่เลย มาโผล่หน้าวัดพอดี อ่าข้ามครับ วัดนี้ก็คือวัดพระเจ้าตากสินนะฮะ วัดอินทาราม ก็ เพราะว่า อัฐิพระเจ้าตากอยู่ที่เนี่ย นะฮะ โอเคร้านอยู่แถวไหนวะ อ่านี่ครับ ศาลพระเจ้าตากสินนะเจดีย์ อัฐิพระเจ้าตาก โอเค ร้านอยู่ตรงข้างหน้ามั้ง โอเคถึงแล้วฮะวัดอินทารามนะครับนะ ก็ข้างหลังนี่ก็จะมี กาเหลาเนื้อนะครับนะเจ้าอร่อยโอเค ไปกินกันเฮ้ร้านอยู่ตรงไหนวะเกาเหลาเนื้อตรงนี้นะ ไงเกาเหลาเนื้อ นะฮะ อ๋อเต็มไม้เต็มมือเลย ตอนนี้มาที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะฮะ อ่า ที่แห่งนี้มีที่นั่ง เพราะแต่ตรงที่นั่งผมเขากำลังต่อเติมเนี่ย อืม เสียงเลื่อยเสียงเจีย เปลี่ยนที่ ก็กว่าจะเดินหาที่นั่งกินเจอนะครับนะ ต้องมาซื้อน้ำแล้วขอเขานั่งตรงม้าหินนะฮะ ไอ้ตรงที่นั่งเดิมที่ผมเคยถ่ายนะครับ ร้านค้ากำลังปรับปรุงนะครับมีเสียงเลื่อยเสียงเจียผมก็ ต้องหาที่นั่งมาถ่ายเพราะว่ามีเสียงเลื่อยเสียงเจียนี่ถ่ายไม่ได้นะฮะ ก็พูดตรงๆนะครับที่เลือกมาคลองบางหลวงเนี่ยเพราะผมก็ไม่รู้จะไปกินที่ไหนดีเหมือนกันนะครับกินที่ร้านความจริงวันนี้เขาก็ให้กินได้นะแต่ว่าโต๊ะละคนนะครับนะแล้วก็ที่ร้านผมเห็นมีสองโต๊ะ ถ้าเกิดผมนั่งแล้วถ่ายผมใช้เวลาใช่ไหมพอใช้เวลาผมก็เกรงใจคนที่เขาอาจจะมากินคนอื่นนะฮะผมก็เลยอ่ะ มาหาที่สวยๆถ่ายดีกว่านะครับ ก็คือตลาดน้ำนะครับนะ ตลาดน้ำคลองบางหลวงเนี่ย ผมก็เคยซื้อมากินสองรอบแล้วก็ผัดไทยรอบนึงใช่ไหมแล้วก็ ไปตลาดโพสามต้นช่วงนั้นก็ช่วงโควิดเหมือนกันแต่เป็นโควิดรอบแรกนะครับนะ ผมก็ ซื้ออาหารแล้วก็มากินที่คลองบางหลวงนี่แหละ นี่ครับพกจานมาเองจากบ้านนะครับนะ ก็คิดไว้แล้วช่วงนี้นะ บางร้านก็นั่งกินได้บางร้านเขาก็ยังไม่เปิดให้นั่งกิน บางร้านถึงนั่งกินได้นะครับนะ มันก็มีแผงกั้นหรือนั่งได้โต๊ะละคนนะฮะ ป้าเขาบอกปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ผมลองชิมก่อนนะครับนะ นี่ ให้เยอะอยู่นะ อืมอร่อยนะ น้ำซุปปรุงมาแล้วครับรสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้ว ไม่ต้องใส่น้ำต้มสายชูเพิ่มนะครับ ดีที่ลองชิมก่อน นี่ครับ เพราะว่าเนื้อเปื่อยร้านนี้เด็ด เครื่องในมีอะไรบ้างเนี่ย เนื้อเปื่อย ผักขี้ริ้ว นะครับ อ่ามีเอ็น นี่ครับ ผ้าคีริ้วนะฮะ อืมอร่อย แต่เนื้อเปื่อยร้านนี้ให้เยอะนะครับ และอร่อยจริงๆด้วย ผมซื้อมาสองถุงนะครับ เทรวมไปเลยนะฮะ ถุงนี้เนื้อเปื่อยล้วนนะครับ นี่ นะครับ นี่เป็นไงครับเนื้อเปื่อยฮะ layer เป็นชั้นเลยแล้วชิ้นใหญ่มากนะฮะ สุดยอด กินเข้าไปเลยทั้งคำ เอ็นแก้ว ตัวนี้กรุบกรุบ อ่ะจัดไป ร้านนี้นะครับน้ำซุปรสชาติจะคล้ายๆซุปเปอร์ขาไก่นะฮะหรือต้มเล้งนะครับ รสชาติจะออกเป็นเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะฮะ ผิดกับเกาเหลาเจ้าอื่นนะครับแต่รสชาติอย่างนี้มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ ผมชอบความเป็นเนื้อเปื่อยร้านนี้นะ นี่ครับดูเนื้อเปื่อยชิ้นนี้สิครับโอ้โหโคตรน่ากินเลย layer เนื้อแบบนี้นะครับนะพูดตรงๆนะครับนะถ้าเกิดเอาเข้าปากเนี่ย แม่งโคตรอร่อยนะครับมันจะ ยุ่ยๆนุ่มๆเหนียวๆนิดๆนะครับนะ มีชั้นของไขมัน กินเข้าไปนี่แบบอย่างฟินนะฮะสุดยอดจัดไปคำสุดท้าย อืม อืมตรงนี้ของเก่าครับ นะ เครื่องพิมพ์ดีด ทีวีเก่า ในเหรียญนะ เหรียญสิบโอ้โหเหรียญสิบเก่าเหรียญใหญ่ เหรียญห้ามั้งอันนี้ ผมทันเหรียญบาทใหญ่นะตอนที่ผมบอกว่า เกิดมาเนี่ย เหรียญบาทใหญ่สมัยก่อนเท่าเหรียญห้าเลยโอ้แบงค์ร้อยเก่าครับ นี่ใครทันแบงค์สิบบ้างครับ ผมทันนะ มีแบงค์รอบแปดไหม อ่านี่ไงแบงค์รอบแปดนะ อย่างนี้เก่ามาก ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะ ตอนนี้ก็เงียบเหงา เมื่อก่อนเนี่ยคลองเนี่ยนะฮะ ก็เรือหางยาววิ่งตลอดนะครับรับนักท่องเที่ยว ตอนนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวเป็นปีแล้ว เงียบเชียว นะ อ่า ก็ตลาดน้ำคลองบางหลวงเนี่ยผมมาบ่อยนะฮะก็ช่วงนี้โควิดรอบสามก็ก็ยังแบบว่ากินอาหารตามร้านได้เป็นบางร้านนะบางร้านก็ยังไม่เปิดให้กิน นะ ผมก็ต้องมาหาที่กินแล้วก็มากินแถวเนี้ยนะครับนะ เป็นที่ที่คุ้นเคยนะครับไม่รู้จะไปกินที่ไหนก็กินที่ตลาดน้ำนี่แหละฮะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเดินไปดูว่าบ้านศิลปินเขาเปิดป่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะเนี่ย บ้านศิลปินปิดนะฮะวันนี้ นี่ขนาดวันอาทิตย์นะเนี่ยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ ที่ตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวตลอดเลย นะครับวันธรรมดาก็มีนักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้เงียบนี่ก็เป็นปีแล้วอะไรอะไรยังไม่ดีขึ้นเลย นะครับนะ อ่าเงียบจริงๆนะ <laughs> ภาวะอย่างนี้ไม่มีใครอยากจะเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับนะถ้ายังไม่มีการฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปดีกว่าเนาะก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ กด subscribe ให้ด้วย แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย